และแล้วผมก็ได้กลับมาทำคลิปนะครับหาเวทีสวัสดีทุกคนอยู่กับผม Code ในวันนี้นะครับมีน้องในช่องขอให้ผมทำประวัติของเขา ขอมาผมก็จัดให้ แต่วันนี้อาจจะเริ่มด้วยเสียงแหบๆนิดนึงนะครับ พอดีคอผมแห้งครับไม่ค่อยสบายนิดนึงนิดหน่อยนะครับโดยผมจะทำประวัติโดยการตามหน้าปกนะครับแล้วผมจะดูแค่หน้าปกแล้วผมก็จะวิเคราะห์นะฮะว่าน้องเขาเป็นคนยังไงนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากชื่อช่องก่อนนะครับ ช่องของน้องเขานะครับชื่อว่าแสนชั่วนะครับ เป็นการตั้งชื่อที่ดีครับ แต่เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่แบบว่าหนึ่งตัวเลขใช่ไหมครับเป็นแค่ตัวเลข100,000แต่เพราะว่ามีคำที่มันต่อกริยาต่อหลังเนี่ยเป็นชั่วนะครับมันก็เลยแบบว่าเป็นชั่วมากๆครับเป็นการตั้งช่องที่ฉลาดมากครับ แบบนี้แหละครับที่ประเทศไทยต้องการเราไปเริ่มที่คลิปแรกเลยครับ เล่นลายกตัวช่องแสนชั่ว เหตุผลที่เขาตั้งชื่ออย่างนี้นะครับ แน่นอนครับเป็นการโปรโมทช่องอย่างแรกเลย ชื่อเนี่ยที่เขาตั้งชื่อผิดเนี่ยเพราะว่าให้คนอ่าน2รอบครับเป็นผมผมยังอ่าน2รอบเลย นะครับและเติมคำว่าช่องแสนชั่วข้างหลังเนี่ยเป็นการโปรโมทช่องนะครับ ฉลาดมากครับต่อมาคลิปถัดไปครับเล่น Free Fire ช่องแสนชั่ว อันนี้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ คุณผู้ชมเห็นความต่างของการตั้งชื่อช่องและก็ชื่อคลิปไหมครับ ถูกแล้วครับผมเล่น Free Fire เนี่ย ถ้าผมตั้งชื่อว่าเล่น Free Fire เนี่ย ทุกคนก็รู้นะครับว่าเล่น Free Fire แต่อันนี้เติมคำว่าช่องแสนชั่วลงไป แน่นอนครับ เป็นการโปรโมทช่องที่ฉลาดมากครับต่อมาคลิปถัดไปครับ เล่น Free Fire สไตล์แสนชั่ว มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับแสนชั่วเนี่ยถ้าลองสังเกตดีๆและลองไปค้นหาดูดีๆเนี่ย เป็นผู้เล่น Pro League เลยนะครับอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะไม่ใช่สิครับถ้าระดับประเทศเนี่ยมันจะน้อยไปสำหรับคุณแสนชั่วนะฮะระดับโลกครับ Pro League นะฮะ นี่ครับเล่น Free Fire นะครับสไตล์นะฮะนี่คือแบบว่าเขาสร้างสไตล์ของตัวเองนะครับในการเล่นนะฮะเป็นหนึ่งผู้บุกเบิกในการเล่นเกมนี้เลยนะครับผม คลิปถัดไปครับเล่น Free Fire ช่องแสนชั่วสังเกตอะไรไหมครับชื่อคลิปเนี่ยมันไปซ้ำกับคลิปที่2ของช่องนะครับ นั่นเพราะอะไรครับเป็นการรำลึกความหลังครับทุกคนเรามันก็ต้องมีแบบว่าสิ่งที่คิดถึงกันมากนะครับช่วงที่จุดสูงสุดในชีวิตนะครับคนเราก็ต้องกลับไปคิดถึงจุดๆนั้นครับ แสดงว่าคุณแสนชั่วเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ เป็นหนึ่งในสุดยอดจุดสูงสุดของเกมนี้ก็เป็นได้ครับ คลิปถัดไปครับ เล่นแบบผิดพลาดช่องแสนชั่ว เป็นธรรมดาครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ มีความสูงสุดแล้วคนเราก็ต้องมีความผิดพลาดครับเขาจะนำเสนอสิ่งผิดพลาดเนี่ยให้คนรุ่นหลังได้รู้ถัดๆไปครับ เป็นคนในหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของเกมนี้นะครับทุกคนต้องจดจำคลิปต่อไปครับ เล่น Free Fire ไม่ค่อยตึงช่องแสนชั่ว นานทีนะครับที่คุณแสนชั่วจะได้เจอคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อนะฮะแต่เขาว่าไม่ค่อยตึงนะครับก็ยังไม่มีใครฝีมือเทียบเท่านะฮะคุณแสนชั่วคลิปถัดไปครับเล่น Free Fire ไม่ค่อยตึงช่องแสนชั่วสังเกตนะครับชื่อคลิปมันซ้ำกับชื่อเก่าแต่เพราะอะไรครับ แต่เพราะอะไรครับทุกคนครับ ไปคลิปถัดไปไม่ค่อยตึงช่องแสนชั่วคลิปถัดไปครับไม่ค่อยตึงแสนชั่ว ตอนนี้ครับคุณแสนชั่วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงซ้อมแข่งฮะ จะไปลงแบบโปรลีกแน่นอนครับอันนี้คือแบบว่าเจอผู้เล่นที่สมน้ำสมเนื้ออีกแล้วนะฮะแต่ก็ไม่มีใครเอาเข้าลงหรอกครับคลิปถัดไปครับช่วยด้วยท่านนิก ศิษย์ย่อมมีครูครับ ต่อไป intro ใหม่ สังเกตนะครับจะเป็นรูปผู้ชายคนหนึ่งนะฮะข้างบนมีเหมือนที่คาดผมนะครับมีสีเหลืองเสื้อสีฟ้าอาจจะบ่งบอกเป็น Easter egg ในภายหลังนะครับคลิปถัดไปครับ Free Fire ท่านนิกช่วยด้วย EP 1เขาก็คิดถึงครูของเขาแหละครับไปเล่นกับครูของเขาบ้างนะฮะศิษย์ย่อมมีครูนะครับอย่างที่คนรู้คลิปถัดไปครับกัญชาเป็นเหตุ คลิปถัดไปดีกว่าครับ ราชาอันนี้มีความหมายโดยในนะครับ ต่อเลยครับการ์ตูน เหตุผลที่การ์ตูนเนี่ย ต้องรอเรือเนี่ยไม่มีการันนะครับแล้วก็ไปเพิ่มนอนหนู2ตัวแทนเขาเรียกเป็นการแบบว่าผัน วรรณยุกต์ให้เป็นตัวอักษรครับเป็นการใช้ภาษาเนี่ยจากยุคดั้งเดิมของประเทศไทยเราเนี่ยครับ ยากนะครับการทำอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ คือต้องเป็นลูกหลานของพ่อขุนรามคำแหงหรืออะไรประมาณนี้ถึงจะทำได้นะครับและในการ์ตูนเนี่ยสังเกตนะครับมีสีแดงเหมือนจะเป็นเลือดนะฮะแล้วก็สีเหลืองออกมาจากหัวของใครบางคนนะครับ ผมว่ามันมีเงื่อนงำครับต่อไปดีกว่าครับราชาไฮไลท์แน่นอนครับ มันก็ ไฮไลท์ของราชาครับ มันก็แสนชั่วนะครับแค่ชื่อนี้ก็โปรลีของเกมนี้นะครับ มันไม่มีอะไรมากเลยครับถัดไปครับ30กรกฎาคมคศ2021เป็นหนึ่งในวันบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เลยนะครับที่คุณแสนชั่วได้ทำอะไรเพื่อโลกนะครับมันควรจะจดบันทึกไว้นะครับ Guinness World หรือว่า อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับองค์กรโลกครับต้องจดจำวันนี้จริงๆนะครับ คลิปถัดไปครับ31กรกฎาคมคศ2021ถัดจากเมื่อวานมาวันหนึ่งนะครับเป็นวันเฉลิมฉลองฮะ กับการทำสำเร็จของคุณแสนชั่วธรรมดาคลิปถัดไปครับสุดยอด ตามชื่อคลิปเลยครับเก่งอยู่แล้วถัดไปครับลิฟแสนชั่วลิฟ RIP เนี่ยไม่ได้หมายถึงการตายนะครับเขาเป็นการเล่นคำครับ จริงๆลิฟเนี่ยหมายถึงลิฟ ที่บ้านนะแสนชั่วเขาอยากมีลิฟต์มานานแล้วสังเกตนะครับหน้าปกคลิปเนี่ยมันจะเป็นผมสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับมันก็เปรียบเสมือนโลโก้ของช่องนะครับที่มีสีฟ้ากับสีเหลืองและก็มีสีแดงที่มาจากการ์ตูนอันเมื่อกี้นะครับ นั่นแหละครับมันคือความมั่งคั่งครับสีเหลืองนี่คือเงินทองครับสีฟ้านี่คือแสดงความเป็นตัวเขานะครับลิฟต์แสนชั่วนี่หมายถึงว่าเขามีความสำเร็จในชีวิตแล้วเขาสามารถสร้างลิฟต์ที่บ้านตัวเองได้แล้วนะครับ ไม่ธรรมดาประสบความสำเร็จไวมากครับ ต่อไปครับ รักนะไอ้เต้าถั่วงอก ธรรมดาครับคนจะมีความรักห้ามกันไม่ได้หรอกครับ ถัดไปครับรีวิวปืน Free Fire อันนี้จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการที่เราได้เล่นเกมเนี่ย เดี๋ยวว่าไปแข่งถึงได้ระดับโลกนะครับ จะมีเกมบางเกมใช่ไหมที่เขาจะเป็น partner กับนักแข่งและสามารถทำ skin ปืนร่วมกันได้ใช่ไหมครับนี่เลยครับคุณแสนชั่วเขารีวิว skin ตัวเองอยู่นะฮะอย่าลืมเข้าไปดูครับไปอุดหนุนเขาด้วยคลิปถัดไปครับตึงไปเปล่าก็อย่างที่ว่านะครับ พอเป็นนักแข่งไปแล้วเขาก็ต้องแบบว่ามีคนก๊อป step สไตล์การเล่นของคุณแสนชั่วไปใช่ไหมครับก็มาเจอกับคนแบบเดียวกันนะฮะ คนเดียวที่จะหยุดเขาได้นะครับก็มีแต่เขากับเขาก็นี่ครับมีคนเอาสไตล์เขาไปเล่นเจอเขามันก็เลยตึงเป็นธรรมดาครับธรรมดาคลิปถัดไปครับคนโคตรเยอะแล้วก็เคลียร์เรื่องโดนด่า มัน คนอิจฉานะครับ ผมว่าคนอิจฉาชัวร์ครับ เป็นธรรมดาครับกับการเล่น ไปถึงระดับโลกครับระดับโปรลีก มันก็ต้องมีคนอิจฉาเป็นธรรมดามีคนมาด่าครับมีดราม่านิดหน่อยครับแต่ก็คงไม่เป็นไรครับสำหรับคุณแสนชั่วมันชิวๆผมขอไปคลิปถัดไปครับบรรยายความจน อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าช่วงสมัยก่อนนะครับที่คุณแสนชั่วยังไม่ได้เล่นเกม Free Fire และยังไม่ได้เล่นแบบว่าไปลงแข่งโปรลีกนะครับยังไม่ได้เริ่มทำ YouTube แล้วแบบขอพักกินน้ำก่อนครับ ขอเอาผมแห้งมากเลยคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมหรือเปล่า คือช่วงนั้นน่ะเขาอาจจะยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับอาจจะได้ไม่ได้ไปลงแข่งรายการอื่นๆนะครับ ยังไม่มีคนรู้จักชื่อเสียงของเขานะครับ ก็ใช้ชีวิตแต่ก่อนนะฮะ เขาก็ต้องน่าจะบอกเลยครับว่าแต่ก่อนเขามาเป็นยังไงบ้างจนกว่าจะมาถึงเป็นตอนนี้นะครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ คลิปต่อไปครับขอโทษนะพี่แสนชั่ว RIP แสนชั่วกูตอแหล ชัดเจนเลยครับ Happy Friday ชัวร์คลิปถัดไปครับมาทำคลิปแทนพี่แสนชั่ว ธรรมดาครับคนที่เขามีธุรกิจรัดตัวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยว่างครับ เขาก็ต้องมีตัวตายตัวแทนนิดหน่อยครับ คลิปถัดไปครับความหลอนของกูถ้าจะคลิปเมื่อกี้เลยครับเขาทำงานเยอะฮะเขามาเล่นเกมเขาอาจจะมี เบอร์กันนิดนึงนะครับ character ครับไม่เครียดกันมากนะฮะคลิปถัดไปครับเพื่อนที่เคยเจอในภาพเปลี่ยนเพื่อนแต่ละคนนะ เป็นคนที่ มีจิตใจ <coughs> งามนะครับผม <laughs> ขอโทษครับก็เขาคิดถึงครับมิตรภาพแบบสำคัญนะครับเงินทองชื่อเสียงอาจจะสำคัญแล้วเราอย่าลืมมิตรภาพครับเขาย้อนกลับมาวันวานนะครับกลับมาในยุคที่เขาแบบว่าได้เล่นเกมกับเพื่อน เป็นคนที่คิดถึงเพื่อนนะครับดีครับคลิปถัดไปครับผีเข้าสิงชัดๆมันก็ ถ้าคนที่เราประสบความสำเร็จกันแล้วนะครับมีชื่อเสียงมีเงินทองนะครับเขาก็จะไม่สนใจภาพลักษณ์สักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นคลิปของเขาตอนเด็กๆก็ได้นะครับที่เล่นบ้าๆบอๆนะครับเป็นการย้อนวัยได้ดีครับถัดไปครับทรงผมใหม่ตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงเด็กฮะแล้วบอกว่า เขาอาจจะแบบ เป็นผู้นำเทรนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะพูดลิ้นพันกันอีกแล้ว ดูจากทรงผมนะน่าจะเป็น skinhead dreadlock นะฮะ ผู้นำแฟชั่นของจริงครับถัดมาครับฮันแน่หวานจังธรรมดาครับคนมีความรัก มันก็อย่างเงี้ยแหละคลิปถัดไปครับสุข555คุณผู้ชมเห็นอะไรจากคลิปนี้ครับเห็นอะไรจากการตั้งชื่อช่องชื่อคลิปแบบนี้ครับ คำว่าแสนชั่วเนี่ยความหมายโดยเริ่มต้นแล้วมันคือ 100,000 ใช่ไหมครับ 100,000 เนี่ยมีเลข0กี่ตัวครับ5ตัวนะครับนั่นก็คือ5 5 5แล้วเขาตัด4ออกก็ตัดเหมือนตัดเลข1ออกไปนะครับผมก็กลายเป็นสุข555และการตั้งชื่อสุขอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่สุขแบบมีความสุขสอดใส่ เหรอไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่การมีความสุขแบบขอไข่นะครับ คือการมีความสุขแบบกอไก่ก็หมายถึงการสุขแบบจากแดดครับ และจากแดดเนี่ย มันทำให้ทุกคนได้รู้ครับ จากชนเผ่าหนึ่งนะครับในยุคสมัยก่อนก่อนยุคที่เกษียณนะครับก่อนที่จะมีไดโนเสาร์เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะฮะ โลกนี้นะครับได้มีชนเผ่าหนึ่งนะครับเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นลูกหลานของอาดัมกับอีฟนะครับเขาได้ตั้ง ให้พระอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาเลยนะครับเป็นแบบว่าเป็นพระเจ้าของชนเผ่าเขานะครับการที่พระอาทิตย์ขึ้นอยู่บนหัวนะครับมันคือช่วงเที่ยงนะครับเป็นการนับเวลาอย่างหนึ่งนะครับของประเทศนั้น มันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่คนเรียกว่าประเทศนะครับเพราะว่าชนเผ่านั้นเกิดขึ้นมาก่อน เรียกได้ว่าเป็นยุคบุกเบิกของโลกนะครับที่จะมีมนุษย์เกิดขึ้นมานะครับ และเกี่ยวอะไรกับชื่อคลิปนี้แหละครับสุข555จริงๆแล้วอ่ะการมีความสุขของคนสมัยก่อนนะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยก็รู้นะครับว่าในยุคที่เกษตรเนี่ย ยุงนะครับมันโหดร้ายมากนะครับมันสามารถกัดคนตายได้เลยนะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยเขาเลยต้องมีการก่อไฟครับ นั่นแหละฮะไฟเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนตัวแทนของพระเจ้าของชนเผ่าเขานั่นก็คือพระอาทิตย์ครับเขาก็เลยแบบว่าสามารถทำอาหารให้มันสุกได้อันนี้แหละครับคือความสุขที่แท้จริงเขาก็เลยเอาความสุขนี้มาใช้ในการตั้งชื่อคลิปนะครับ เป็นคนที่ฉลาดหลากแหลมและก็รู้เรื่องประวัติศาสตร์อย่างมากครับ คลิปถัดไปครับชีวิตชาย69นะครับ เห็นชื่อคลิปนะครับ ชีวิตดอเด็กแสดงว่าเขาคิดถึงวัยเก่าๆของเขานะครับช่วงวัยเด็กวัยวัยรุ่นนะครับชาย69ครับเป็นคนธรรมดานะครับมีเกิดมาก็ต้องมีแก่นะครับ เขาอาจจะรำลึกนะฮะชีวิตนี้เขาอาจจะใช้อะไรมาคุ้มแล้วนะครับคลิปถัดไปครับ10 กันยายนในที่สุดวันนี้ก็ได้มาถึงนะครับวันที่คุณแสนชั่ว อาจจะได้วางช่องนะครับ อาจจะได้ปล่อยวางสิ่งที่เขาทำมาทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่ที่เขาเริ่มเล่นเกม Free Fire ต้นๆ เขาได้ไปทัวร์ลงแข่งโปรลีก เขาได้รีวิว skin ปืน เขาได้มาทำคลิปเกี่ยวกับเพื่อนเก่าๆ เขาได้มาบรรยายความรู้สึกแต่ก่อนที่เขาเป็น ผ่านเรื่องราวความรัก ผ่านเรื่องราวแบบว่าเก่าๆในชีวิตมาจนมาเล่าสู่กันฟังใน ชีวิตชายวัย69นะครับเขาอาจจะมีช่วงเวลาได้พักผ่อน ก็เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆต่อไปครับฝากผลงานไว้ให้รุ่นหลังได้ดู นี่ครับจากการที่ผมตั้มหน้าปกของช่องแสนชั่วนะครับ ทำให้รู้นะครับเขาเป็นคนฉลาด เล่นเกมเก่งนะครับมิตรภาพสำคัญเป็นคนมีความรัก เป็นคนที่น่าจดจำของโลกนะครับ คนดีคนหนึ่งเลยนะครับ มาฮะ ปัจจุบันช่องแสนชั่วนะครับมีผู้ติดตามถึง65นะฮะ ไม่ใช่65ปกตินะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน65ล้านคนนะครับเกินเลยครับ เขาเรียกว่าหนึ่งในยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศครับ ไม่ธรรมดาฮะ แล้วมาดูยอดการดูรวมดีกว่าครับ ไหนๆจะเปลี่ยนแล้วขอเปลี่ยน ยอดดูรวมนะครับ อนันต์ครับ เรียกได้ว่าอนันต์ผมเลื่อนไปทางขวาไม่ได้เลยนะฮะ ไม่ธรรมดาครับผม และก่อนจะจบกันไปนะครับผมในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับผมทำประวัติคนในช่องตัวเองนะฮะ ดีใช่ไหมล่ะครับผม นะฮะ อยากให้ทุกคนเนี่ยชอบอะไรอย่างนี้นะครับกดไลค์มาหน่อยนะครับผมกดติดตามด้วยนะฮะแชร์ไม่จำเป็นหรอกครับเพราะแชร์ไปก็ไม่มีคนรู้จักผมอยู่ดี <laughs> ที่พูดผมไม่ได้ตัดพ้อชีวิตตัวเองนะฮะผมพูดความจริงล้วนๆวันนี้ก็เป็นเวลาสมควรแล้วครับผมมาลงคลิปให้หายคิดถึงกันนิดหน่อยนะครับใครอยากดูประวัติของใครครับพิมพ์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ ช่วงนี้ผมอาจจะมีเคลียร์งานของโรงเรียนนิดนึงนะครับผมว่านั่นแหละ มีเวลาว่างผมจะมาทำให้นะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ไว้เจอกันอีกแน่นอนครับ